สวัสดีค่ะ เจ๊กรลำเพลิน OFFICIAL ค่ะมาหอดแล้วค่ะมาหอดจอดถึงแล้วค่ะ อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะคะ ข้างนั้นก็จะเป็นไส้นาดค่ะ บ้านหมี่ก็จะเป็นโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีค่ะ เหรียญยุคโกดังสิริโรจน์นะคะ โกดังสิริโรจน์ ของอำเภอบ้านหมี่ค่ะโกดังเก็บเขาโกดังโรงสีครบรอบ25 ปีนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะมาแรงค่ะอยู่อำเภอบ้านหมี่นะคะ หม่องร้านโกดัง ริมคลองเลยค่ะริมคลองโกดังสิริโรจน์บ้านหมี่ค่ะ ถึงวันเจกองกับมาหอดแล้วค่ะ นี่หลบบากับมาหอดแล้ว มันก็รู้ออกจากกระเป๋าเจ้าของนี่ล่ะ นี่ ขาวๆเนี่ย เอาเราเขาบ่มีไฟ ริมคลองอำเภอบ้านหมี่ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะเจ๊กรลำเพลินไปเที่ยวเอาดันดันซอยมันหอด3-4 หมื่นค่ะตอนนี้กำลัง20,000กว่าอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะอยู่ริมคลองค่ะ ริมโกดัง มาแล้วมันเก็บบัตรได้สิ
อย่างก็
มาแล้วมันเก็บบัตรได้บ่
บอ
ฟรีติ
มีคนเขาเก็บ
โอ้
พวก ไหนเอากันไหนกันไหนเขา
นอกจอดถึงราคา ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะนี่ราคาโกดังสิริโรจน์ค่ะ ประตูเขา โกดังเพิ่นค่ะ นี่แหละค่ะเรียงริมคลอง บ้านหมีนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะโกดังเพิ่น นี่ถนนเขา มาโกดังเพิ่นนี่นะ เรื่องปตท.ไปก็จะเป็น อำเภอบ้านหมี่นะคะ ราคาประตูเขา โกดังเพิ่นค่ะ สวยดี ลานโกดังสิริโรจน์นะคะ ริมคลองชลประทานบ้านกล้วยนะคะ เก็บรายได้การกุศลค่ะและเลยค่ะยอมเพื่อบ้านมีค่ะ ริมคลองชลประทานบ้านกล้วยนะคะลาน โกดังสิริโรจน์ค่ะ แรงเลยค่ะ มากระทั่งแก่ได้หลายนะคะ นะคะบรรยากาศประตูเขา อ๋อจอดถึงแล้วค่ะ โกดังเพิ่นก็ใหญ่ค่ะ โรงสีข้าวโกดังเก่า สถานที่สวยงามค่ะ
ออกมาจากไหนเนี่ยรังสิต
มาจากรังสิตเพราะอะไรหันหน้าไปตั้งทีสิ
หันหน้าเข้า
ล่างเวทีตรงนั้นใช่ไหม
ครับ
โอ้
เดี๋ยวผมโทรหาเสี่ย
อืม อันนั้นใช่มอไซค์พี่หรือเปล่านั่น ใช่มอไซค์พี่ไหมจอดอยู่นั่น จอดอยู่ตรงกลางนั่นมอไซค์ มอไซค์ใคร
เดี๋ยวรถเสี่ยก็มีเข้ามาเดี๋ยวเสี่ยเขาเข้ามา
อืม ไม่จะว่าจะยืมไป กดตังปตทนะ รถมอไซค์ใครไม่รู้จอดอยู่นั่น
เดี๋ยวเสี่ยเจ๊เข้ามา
โอ้
รถเสี่ย
นั่นแหละค่ะบรรยากาศฮอดแล้ว อีรวยเด้ อีรวยตายไป ค่ะ สถานที่นั่งเบิ่งริมมิโซะค่ะ บัตรการกุศลค่ะ หมดแล้วค่ะ เก้าอี้ก็หลายค่ะ กว้างขวางค่ะ ลานปูนค่ะ เป็นโกดัง โกดังสิริโรจน์ ริมคลองชลประทานบ้านกล้วยค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ